Fallout 76 เกม Fallout ออนไลน์จากค่าย Bethesda อย่างที่เรารู้กัน Fallout มันเป็นเกมที่เดินเรื่องในยุคที่โลกล่มสลายเพราะสงครามนิวเคลียร์ ในโลกของเกม Fallout ผู้คนจะหลบไปอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดินที่เรียกว่า Vault ซึ่งใน Fallout 76 ตัวเกมจะเป็นเรื่องราวก่อน Fallout ทุกภาค โดยใน Fallout 76 Bethesda ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องใหม่ ซึ่งก็คือการเล่าเรื่องผ่านโน้ต เทปบันทึก คอมพิวเตอร์ และ NPC หุ่นยนต์ ในตัวเกมจะไม่มี NPC ที่เป็นมนุษย์เลย ตอนที่เกมนี้เปิดตัวที่งาน E3 ชาวเกมเมอร์ก็ให้ความสนใจอยู่มากพอสมควร แต่พอตัวเกมออกมาขอบอกว่าเละครับ คือ Fallout 76 โดนสับเละทั้งทางฝั่งนักวิจารณ์ และทางฝั่งเกมเมอร์ด้วย คือความไม่พอใจของเกมเมอร์ต่อ Fallout 76 เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ และมันมาจากหลาย ๆ สาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวเกมมีบั๊กมหาศาล บางบั๊กถึงขั้นทำให้เล่นต่อไม่ได้ เรื่องราวในเกมทำให้ lore ของเกมพังระบบ PVP ที่ไม่สมเหตุสมผลของตัวเกม ระบบเติมเงินที่เอาเปรียบผู้เล่นมากจนเกินไป แล้วอาจจะรวมถึงความขี้โม้ของอีตา CEO ตอนเปิดตัวเกมด้วย คือเอาเป็นว่าเละนั่นแหละครับ แล้วไอ้เละที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เละธรรมดา เพราะมันไม่ได้จบแค่การโดนด่า เพราะ Fallout ภาคนี้ Bethesda ตัดสินใจที่จะไม่ขายมันใน Steam และย้ายไปขายใน store ของตัวเอง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นการเละยก 2 ของเกมนี้ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ตัวเกมมีปัญหามากมาย แล้วบางคนที่เจอปัญหาก็หนักถึงขั้นเล่นไม่ได้ ทางผู้เล่นหลายคนที่เจอปัญหาก็เลยขอคืนเงินจากเกมเกมนี้ ซึ่งมันก็ดูปกติดี เพราะมีคนหลายคนที่ขอคืนเงินสำเร็จ แต่ไปไปมาๆก็มีคนเริ่มโพสต์ในเว็บบอร์ดต่างประเทศมากขึ้น ว่าเฮ้ย Bethesda แม่งไม่ยอมคืนเงิน ทั้งๆที่ตัวเขาก็มีปัญหากับเกมนี้จริงๆ บางคนโหลดเกมมาแต่เล่นไม่ได้ ก็ขอคืนเงิน ซึ่ง Bethesda ไม่ยอมคืน โดยให้เหตุผลไปว่าโหลดเกมไปแล้ว คือ Bethesda ปฏิเสธการขอคืนเงินเยอะมากจนมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเพราะทาง Bethesda รู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเกมมันจะห่วย มันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมาย เลยไม่ได้ลงขายที่ Steam เพราะว่า policy ข้อตกลงเรื่องการคืนเงินของ Steam มันโหดมาก และจะต้องมีคนขอคืนเงินเยอะแยะมากมายแน่ เพราะงั้นขายใน store ของตัวเองอย่างเดียวดีกว่า จะได้ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป เอาเป็นว่าเรื่องนี้ด่ากันหนักมาก และมีหลายคนมองว่ามันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค แล้วมันหนักถึงขนาดที่ว่ามีสำนักงานกฎหมายเอกชนโพสต์ว่าจะสืบเรื่องนี้ดูเลย เรื่อง Fallout 76 ก็ยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะเกมนี้มันโดนด่าถึงยกที่ 3 คือก่อนจะเริ่มเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ที่เกมใหญ่ๆจะมีเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันออกมาขาย Fallout 76 ก็เหมือนกัน Fallout 76 เนี่ยออกเกมมาหลายเวอร์ชันแต่เวอร์ชันที่แพงที่สุดก็คือ Power Armor Edition ไอ้ Power Armor Edition เนี่ยมีของแถมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกของชุด Power Armor ในเกม แผนที่ Soundtrack นู่นนี่นั่น แต่หนึ่งในของแถมก็คือกระเป๋าผ้าใบ แล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะตอนเปิดให้ pre-order เนี่ย ตัวเกมบอกว่าจะแถมกระเป๋าผ้าใบ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่แฟนเกมได้จริงๆ กลายเป็นกระเป๋าไนล่อนกากๆเรื่องนี้มันทำให้ Bethesda โดนด่ายับครับ ไม่ได้ยับธรรมดานะ ยับเยินยับจนขาดอะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ในตอนแรกเนี่ย Bethesda ออกมาแก้ตัว ว่าที่ต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าผ้าใบเป็นกระเป๋าไนล่อน เพราะว่าตอนนั้นผ้าใบมันขาดตลาด และราคามันพุ่งสูงขึ้นมาทำให้ไม่สามารถผลิตใส่ไปในชุด Power Armor ได้ เลยจำเป็นต้องแก้ปัญหา โดยการแถมกระเป๋าไนล่อนแทน ซึ่งพอออกมาแก้ตัวอย่างนี้แฟนๆก็ยิ่งไม่พอใจใหญ่ แค่นั้นยังไม่พอครับ ยังมีคนไปเห็นว่า Bethesda เนี่ยแจกกระเป๋าผ้าใบที่มันดูดีมากๆ ให้กับสื่อมวลชนหรือคนที่มา test เกม แฟนๆเกมก็เลยเดือดสิครับ ด่ากันหนักกว่าเดิมอีก ซึ่งผมขอบอกนะครับว่าจริงๆ การให้ของสื่อแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้เข้าข้าง Bethesda นะ แต่มันเป็นเรื่องปกติจริงๆ แต่สิ่งที่ Bethesda ทำพลาดก็คือ ให้ของคุณภาพสูงกับสื่อ แต่กับคนที่ซื้อ Power Armor Edition ซึ่งเอาจริงๆ มันก็คือ Collector Edition ของเกมนี้นี่แหละ กลับได้ของคุณภาพต่ำไป และผสมกับดราม่าก่อนๆของ Fallout 76 ด้วย เรื่องมันก็เลยเดือดและกลายเป็นประเด็น คือด่ากันเละจนสุดท้าย Bethesda ต้องยอมออกมาบอกว่า จะยอมเปลี่ยนกระเป๋าให้กับทุกคนที่ซื้อไป ซึ่งจะบอกว่านี่เป็นชัยชนะของเหล่าเกมเมอร์ที่ซื้อ Power Armor Edition ก็ได้